ครับเรามาร่วมบุญกันนะครับเนี่ยจ้างฮะเรามีเชื่อของคุณเขาสายเกลรกลที่ตอนนี้ต้องถอดนะถอดให้แฟนคลับเนี่ยตอนนี้ถอดกนหมดนเลยเดี๋ยวตัวดี้ใช่ไหมเอาเดี๋ยว เนนนีี่่ยอั้ใชครับเราจะได้อายกันทั่วโลกอายกันทั่วโลกฮะท่านผู้ชมนะฮะนี่ยคือประวัติศาสตร์นะครับที่เราร่วมบุญกันมาร่วมบุญกันนะผมก็โดนไปด้วยนะครับผมเรียกว่าอายทั่วโลกทีเดียวนะฮะจากทีวีนิวของทั่วโลกนะครับตาม YouTube ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมบุญนะครับบุญชาไม่ละก้อนนะครับบุญชาไม่ะก้อน กรหมอครับดลไมออกมาไม่ถอดเสื้อโดนหมดแล้วโดนอโกซะเองเลยเองแล้วอันนี้อันนี้จไปแล้อ่อี่ไอ้กล่องก็อยู่ไหนกัน่า้ กลับไปขายที่โรงแรมกลับรถไปไงเนี่ยี่กลับรถเมวานน่ะแล้วกอุมเดินงานนี่พากันผอดเพื่อเพื่ทำบุญครับร่วมกันทำบุญทำเพื่อวัดนี่เรามากันสร้างกุศลกันอย่างเดียวสร้างจริงเ่ยสร้างจริงจริางกันจริงจรินะครูเจในการสร้างจริ